สวัสดีครับสวัสดีไปยังคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยนะครับผมพาพลายธันวานะครับออกมาเดินออก ออกมาเดินออกกำลังกายนะครับผม ก็พาแวะเลี้ยงครับผมแบบ เล็ม หญ้ากินอาหารแบบธรรมชาตินะครับผม ตอนเช้าก็จะออกเดินทุกวันนะครับผมตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาได้ กินหญ้านะครับผม ตรงนี้ก็จะร่มก็จะเย็นนะครับ ร่มเย็นนะครับลมเย็นสบายนะครับผม ก็ต้องให้เขาออกนอกพื้นที่นะครับผมพาเดินออกกำลังกายนะครับผมจะได้คลายเครียดนะครับผม ก็น่าจะ ประมาณ เที่ยงเที่ยงนะครับผมวันนี้ก็จะพาเข้าไปหลักเดิมนะครับผมพาอาบน้ำและเข้าไปสู่หลักที่เก่านะครับผม แต่ละวันก็จะปล่อยประมาณนี้นะครับผมให้เขากินให้เขาเดินเล่นนะครับ จะได้ไม่เครียดนะครับผม ครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็เริ่มจะ หนาแล้วนะครับผม เริ่มจะตันมากแล้วครับผม ก็จะมาปล่อยเลี้ยงทุกวันนะครับผม พาเดินทุกวันนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมฝาก แวะเมตตานะครับผม ผลไม้เพื่อสร้างบ้านให้น้องด้วยนะครับผม ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม